สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องตอนนี้กำลังใส่แหครับอันนี้เป็นหมายมือสองครับตีเฮาเคยเอาไปแล้วครับทีนึงครับแต่มันโดนแห้งแล้วเด้แต่พี่น้องจำหมายนี้ได้ปะครับนี่เบิ้งครับนี่
ตัดไปนี่เนาะ
จำได้บ่เฮาเคยได้ กับไม้กระสังแตกไปแล้วครับทีนึงครับใส่กระสังไงสองกระสังนะครับเด้อหมายนี่ ตอนนี้คือจุดที่เฮาไล่ป้าเด้อครับเด้อรับรองว่าบ่มีทีมงานใดเขามาเอาหม่องนี้แท้ๆครับพี่น้องลองคำนวณในใจเบิ่งครับว่าหมายจังซี่นะครับหนาๆจังซี่เป็นป้าอีหยังครับอีหยัง โอ้โหครับมันนับไปยังกินบ่นะโอ้โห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 เห็นไหมเห็นไฟลุงทางหลังทางหลัง มองนี้มองนี้มองนี้ไฟขึ้นนี่นี่ไฟขึ้นนี่นี่
แล้ว
นั่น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  ยกขึ้นยกขึ้นอู้ ได้หรือบ่
ได้แล้ว
เอาดังนั่นนี่มาคืออยู่นี่ได้เลยครับพี่น้องครับนี่
ไอ้กระสั่งไอ้กระสั่งมันใช่ความ
เอาละครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเห็นชัดเจนพอ เป็นขาวๆเลยครับพี่น้องครับนี่ป้าเขาครับ อันนั้นคือแต่เก่าครับ แต่เบิ่งว่าเฮามามื้อนี้เป็นหมายมือสองมื้อนี้สิเป็นจังไดเด้ครับ มันสิยังคือเก่าบ่เอ้า
สองอยู่แต่ว่าราคาบ่ตก
แต่ราคาบ่ตกเลยครับมือสองนี่ <laughs> สภาพยังดีอยู่เลยครับยังสภาพยังดีอยู่ โอเคครับเดี๋ยวใส่แหใส่หยังก่อน นะครับทางแหทางด่างก็ผอมนะครับเด้อ นี่ครับตอนนี้ตั้งหน้ากระดานเรียงกันไปแล้วครับเริ่มไล่แล้วครับเห็นบ่ที่โอรหมายมือสองเห็นบ่ครับพี่น้องครับ ไปแตกๆเลยเห็นบ่ห้อยยางห้อยหยัง แต่ว่าพี่น้องตั้งเป้าไว้นะครับเด้อหมายมือสองสิสู่หมายมือแรกเด้อบ่ครับ <laughs> หู้แหเฮาบักยางไก่ เนี่ยไปเห็นดำๆแล้วครับพี่น้องนั่นคือแหครับเดี๋ยวไปไก่มารอลุ้นเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้ป้ายหยังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจครับผม ตามป้า นี่มันที่โอนได้เลยนี่ นั่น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  ได้วะเรียบร้อยเห็นหวาดเสียวอีกแล้ว นี่ครับตะไคร้ดันปีกำลังมานะครับเด้อ โอ้ตำป้าตั้งแต่ตั้งหนาเลยเด้อครับนี่ อันนี้คือขี่เก่านี่ครับที่มือสองที่เขาปิ่นนะครับไปไทยมาดูด้วยนี่อดสู้ดอกตัวหนึ่งเหรอ แม่เปิดคลิปมาอนเจ้าถือพอดีเลย มันตำป่าครับอุตส่าห์อยู่ใกล้พอดียังเริ่มตั้มเริ่มยังเนาะ
แห้งอยู่เลย เอาเลยมาหาตัว
โอเคครับด่านปีมาถึงแล้วครับเด้อนั่นแหละครับลักนั่น ตอนนี้ล้อมป้าได้เรียบร้อยแล้ว ป้ากระสูฝืนนะครับเด้อป้ากระสูฝืนออกมาเลย นี่
มันสู่คนแล้วครับมันสู่คนแล้ว
ว่าตอนนี้มันแคบแห้งแล้วเด้ สิถึงหมองจอดแล้วเด้บ่ต้องถึงจ่อยจับได้ป้าก่อน นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตได้เบิ่งครับเด้อตอนนี้เฮาจอนด่างเข้ามาเหลือแค่เท่านี้ครับนิดเดียวนี่ กูไม่หน่อยนี่ครับหนาแฮ ขันแนมไปทางหลังเห็นบ่ผู้ เฮากวดออกจนแป้นเบิดเลยครับ
ท่านเอาไปผุนเนาะ
แคบเท่านี้ครับ
ปากดังไว้ก่อน
นั่นนี่
ลุ้นกระต่ายขันกำแหนมันนี่เดี๋ยวลุ้นกระต่าย กำแหนมันนี่
โอเคเดี๋ยวตุ้นไปเลยครับต้นจะไปไทยกับปลากระสูบนะครับเด้อ เดี๋ยวสะสมไปก่อน มาลุ้นเบิ่งก้อนนี้ครับจะเป็นยังไงครับแต่เห็นมากำลังได้ปีนก้อนแรกนี่แหละครับ เป็นก้อนที่แบบสูงๆเนี่ย ปลาปอด นี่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 เห็นแต่หางเนี่ยยกขึ้นยกขึ้น
ไปยัง
มันปลาคอเลยปลาคอจริง
อุ้ยปะคอ
นั่นนั่นนั่น อู้ลงไปเลย
อู้หุ่นตั้มขาข่อยลงตั้งแต่
น่า จับอะไรเลย
มาขอ
มันมาแล้วเห็นบ่
ปะคอมันต้องเกี่ยว
มีก้อนนี้
สับตู้โอ้ย
รับโปะ
มีก้อนนี้ก้อนเดียวครับที่เขียวๆ
ก็แต่เบิ่งนี้
กับปลาคออยู่เลยครับ อยู่ในก้อนนี้เลย
ปลาไทยบ่มีบ่
มีบ่
เดี๋ยว
ไปปีนมันหลายแล้ว
มันทางลงจั่วไปตั้มหัวเขาโปะเลย
จับบ่ค่อยได้ครับ
พอจับบ่ค่อยได้
นี่มาลุง ทางลุงเก็บด่างครับโอ้โหไทยไงกันเด้อนี่เด้อ <laughs> อดีลุงเพิ่นเก็บด่างครับ มีไปไทยติดน้ำด่างเลย เดี๋ยวสะสมไปอีกครับ เท่าไหร่ครับเก็บเล็กผสมหน่อยไป นี่ครับอีตัวนี้อีไทยไงได้นี่ เอาใส่เลยวะเอาใส่เลยวะ นั่น โอเค โอ้ ในด่างก็ยังติดครับตอนนี้
เบิ่งมันก็น่าสิตั้มปลุกแล้วมันได้หัวเขาแล้ว เฮามีสหารบ่เห็นนะ
มันขึ้นนั่นอ่ะ
นั่นยกขึ้น
กำได้แล้ว
กำได้แล้ว
ปลาไทยกำมือเดียวนี่
กำในใส่ในด่างเลยวะ
กำไม่ได้
สลบ
โอ้ปลาส้นด่างเด้อ
คนจับด่างเนาะ
โอ้โอ้ไทยไง อันนี้ปลาส้นด่างครับ
ไอ้กระสัง
โอ้กระสังข้างหลัง
โอ้กระสังก็อยู่ใกล้แท้
พ่อเนาะ
เดี๋ยวเอาไปไทยก่อน
เอากำไว้
ท่าใดเอ้า
กำไว้ก่อนบ่หัวมันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในเด้ เดี๋ยวสิเอากระสัง
นี่ลุงนี่ นี่เบิ้งนี่
มันอยู่นอกด่างเห็นในด่างเด้
เอา จับไปจังซั่นละค่อยเอาไปหางมันใส่โอ้นี่อยู่ทางในด่าง
ได้ดังอยู่ไหม
อยู่ในด่างก็แสดงว่าตั้มเอาของเจ้าของตี
นี่ฮะอีไทยฮะ ตอนนี้คือจังบ่เหลืองเนาะสีซีดเนาะ
สิบ่สิจะได้หน้าคุณแล้ว
<laughs> เอา
เป็นของเจ้าของแล้ว
กาสิได้ปิด แหนะครับเด้อวันนี้เบิ่งในด่างดีแล้ววะเอาเด้อ ปิดลงเลย โอเคครับปิดแหครับวันนี้
ได้นอกรายการ 2-3 โตอยู่ตัว
พอมันเหยียบตรงนี้เด้อ
ข้างนอก
แสดงว่านี่เป็นพอ
บ้า
มาเหยียบกันเอาสิยามให้
บ่แม่นหัวบัวนะหัวบัวตกเศร้าเทสองตกถึงแล้วเว้ย
บดแห่บ่สิ
ปูขานี่
เดี๋ยว
แสดงว่านี่เป็นปลาอีไทยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตั้งแต่เขาจับมา 3-4 ตัวนี่เป็นปลาอีไทยครับ
ไอ้ป้ามั้ง
เอ้ยอีกครั้งนึงนี่อีกครั้งนี่อันนี้อีกครั้งนี่นี่
ไหน
อันนี้นี่นี่นี่ เอาครับพี่น้องครับ อยู่เด้อครับเด้อ อยู่แล้วครับนี่ให้ลุงลงไปเอาครับเอ้า
อยู่บ่อยู่
หัวแข็งแข็ง
หยัง
เตา <laughs> โอ้ยอีกแล้วครับ
บ่แม่นตัวที่ปล่อยไปหมู่บ้านบ่
บ่มือว่านต้นใหญ่
เตาเหลี่ยมบ่เว้ย
มือนี่โตซ้ำฝ่ามือครับ มือว่านต้นใหญ่
เบิ่ง
มีหยังบ่
5 5 4 6 7 8
เป็นเรื่องปกตินะครับเด้อที่สิพ่อเตาอยู่ในห้วยในป่าหกนั่นนี่ เป็นเรื่องปกติเลยว่าของมันอยู่คู่กันครับ เดี๋ยวปล่อยไปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวมารอหลุดเมืองป้าเฮาดีกว่าไปใส่วิธีการงมนะครับเด้อเพราะว่าพอปลาคอตัวแบบมีใส่อยู่ครับสำนึงอยู่ ถ้าตุ่มเอาเพราะว่ามันบ่เห็นแท้บ่ได้แท้ ย่านเปอร์เซ็นต์ออกมีเกือบ 50% เลยสำหรับการตุ่มครับแต่ถ้างมปลาคอใหญ่เฮามีสิทธิ์ได้ อันเกือบ 100%
พี่น้องประเทศพี่น้อง
ให้อีกแล้วครับ
จับวันนี้เฮ้ย
เดี๋ยวเบิ่งกระสังเด้อ
ป้าที่ไหนกับกระทั่งกับยุ
โอนใจไปก็ได้
ร้อยนี้แล้ว
นั่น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  ไปใส่บ่ได้ดอกทึ่งๆก็มีแหคุ้มไว้อยู่
หมอก็รอด
นั่นนะ
ไปบ่ได้จะไปได้ที่ดี
นี่นี่
ไก่เผามาแล้วเลย
เอามาเด้อ ปิ่น
แต่ว่าอยู่ข้างในดีกว่า
มันเป็นปลาแห้งเติบครับเรือไปไทยครับเป็นปลาแข็งๆนะ
ใหม่ๆสดๆอยู่นี่มันสิเร็วแห้ง
นี่มันลงได้2ตัวครับเด้อนี่ในมือตัวหนึงแล้วก็ในก้อนอีกตัวหนึง แล้วสะสมไปอีก เพิ่นเมื่อกี้เพิ่นไปเหยียบได้ครับเด้อไปเหยียบว่าปลาคอใหญ่ตัวนั้นยังอยู่อยู่ครับยังอยู่ในแหนั่น ในแหบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ยังอยู่อยู่ครับเด้อ ยังได้ลุ้นอยู่ครับบ่เมื่อกี้มันนิ่งไปเลยเฮาก็ห้วย
ตกใจ
นั่นคือกันแล้วว่าหัวมันไปหายมันหายไปใส่เมื่อกี้มันยังโดดโซ่คนอยู่ว่าแต่มันออกไปแล้ว
ปลาตองพี่โตตัวนึง
ปลาตองตัวนึง กำลังเห็นบ่ ปลาตองมันบ่เห็นบ่ขึ้นเห็นเลยครับมันกำลังมาบ่อน
มีปลาตองตัวนึง
อยู่ตองละต้นนึงคนวะโอ้ย
มีตัวเดียวเท่านั้นบ่
ตัวบ่อน
หมอ
มันไปสูนเนี่ยยังใจดีขึ้นมานะครับพี่น้องครับตอนนี้
หมอเสด็จใต้
ก่อนสุดท้าย
ยังอีกครับ
หมอตัดท่อนหมอ เดี๋ยวโอนมาโอนสิไทยเบิ่งก่อนครับว่าเวลาปีดนะพอป้าดูสำไรเด้อก็จับไปนำเรื่อยอยู่ครับบางเทื่อโอนก็บ่ได้ทาย เพิ่นคนแห้งเติบครับบางเทื่อก็บ่เห็นป้า ก่อนสุดท้าย
ก่อนสุดท้าย
ใส่โอ้นี่โอ้นี่ปลาต้องนี่ <laughs> นี่ปลาต้องนี่เห็นปลาต้องนี่นี่เห็นบ่นี่โอ้ปลาคนนี่นี่หัวมันนี่นี่หัวมันนี่นี่นี่ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่นี่ลอยลอยนี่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 มันดำๆนี่ลอยนี่
เหยียบเขาไว้
เดี๋ยวเลย
เอาให้เนี่ยเอาให้เนี่ยเอาให้เนี่ย
เป็นโตอยู่ นี่นี่นี่
เอาให้เนี่ย
พอเดี๋ยวลูกตั้งขึ้น
นั่นละ
โอ้ปลาคอเห็นโตเลยครับเมื่อกี้ นี่ครับไปไทยได้เลยครับ โอ้เมื่อกี้ปลาคอเห็นโตเลย
เบิ่งพ่อวันนี้เด้อ
แต่ปลาตองยังขึ้นอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นปลาตองนี่นี่ลอย
เพิ่นเอาขิงไปก่อนหลายตัวอยู่
นี่
นี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ครับพี่น้องเห็นมั้ยนี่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 ก้อนนี่ ลุงกันขึ้น นั่นดิอีไทยเห็นมั้ยน่ะมองไม่จกมั้ย
กำเอา
ปั๊บ มีอีกตัวมีอีกแน่ยัง ไอ้โอ้นี่เห็นหางแล้วนี่ นี่นี่นี่อุ้ยปลาคอขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ย โอ้โห โอ้โห
เอาฟังมันฟังมัน
โอ้ปลาคอใหญ่ตัวนั้นครับ
เอาเบิ่งปลานี่กันยังบ่
ยัง
ยังมีอีกยังมีอีก ก่อนนี้นั่นดิไม่เหลือตัวนึงน่ะเห็นหน่อย
โอ้โอ้ได้
โอ้เมื่อกี้ปลาคอโอ้น้องมีสองโอนปลาคอเหมือนตัวเดียวแล้ว ตัวใหญ่น่ะ
ปลาไทยนี่ก็สิมีหลายตัวอยู่
เนี่ยเอียง <laughs> โอนว่าได้เลยนี่ บ่ปากเพิ่นบ่ปากครับเพิ่นสุ่มครับ ว้าย ว่าแต่จะเอาบักเทอร์ขึ้นมาเลยตี
เอาให้
เป็นปลาตองไงนะครับเด้อ
บ่เอาหรอกลุงก่อน
แค่ ใจละเนาะ
เอาไว้งมแน่บ่ ตัวใหญ่
โอ้ยพูดเห็นหลายคนนี่แม่
ก็เป็นตัวที่กัน
เอาไว้ซุนกันหลายๆคนนะ ยังมุดเอาหอดบักหอยบ่มันเอาบักหอยบ่
ก็จะบ่หอยเนาะ
ยัง
ป้า
หัวบัว นักก็บักหอยอีก
ญาติมันบาดกิน
ชาวบ้านเดี๋ยวกัน
ชาวบ้านเลย
ยันบาตีนตะบ้าน โอ้บักก่อนนี่
ไข่บุง
เอ๊ะ เดี๋ยวไปทางบุรุษนะบุส้นบ่
บ่ยืนเหยียบบุงอยู่บางเดียว ดึงข้างโต๊ะเลย
มันว่ายัดถงไหมเนี่ย
กุ้งดู
มันว่ายัดถงไหมโอ้เมื่อกี้ปลาคออยู่นี่นะครับเด้อเมื่อกี้อุ่นเหยียบแล้ว
ขอนแล้ว
นี่นี่
เดี๋ยว
นี่
เหยียบทั้งนอกไว้เด้ออย่าเหยียบอย่าเหยียบทั้งในเหยียบ
นี่ นี่
ทุกความจำเลย ไปทุกความจำขอนเลย
นี่อยู่แล้วไปแล้วนั่นไปแล้ว นี่มันนี่นี่นี่ตีนมันนี่นี่มันตีนเหยียบไปแล้วนี่นี่ตีนเหยียบไปแล้วอยู่แล้วครับ ปลาคอครับปลุงมาเอาปะ
เอาเดี๋ยวไป
เออ
มัน
เนี่ยตอนนี้กำลังเฮ็ดมัดแหนะครับเด้อแต่อุ่นเอาสองขาล็อกไว้แล้ว
เดี๋ยวผู้ยังก้างเหยียบก้าง
เออเดี๋ยวเปิดประเดิมแต่ตัวแรกเลยครับได้เขาก็สั่งนี่ ตัวงุ่มนี่
แรงเนาะ เอาลงพ่อละช่างพ่อละ
ครับหมุนออกไปแล้ว อ่อนออกขาออกนะครับเด้อ แต่เบิ่งครับว่าสีใหญ่ซ้ำใดครับเป็น อ่อนว่ามี มันบ่แม่นตัวเดียวครับเพราะว่าเห็นตัวนึงขึ้นแล้วบุญแล้วอ่อนมาสู้ตัวนี้ทั้งพี่ น่าจะบ่แม่นตัวเดียว อย่างหน่อยเขาเป็นคูณ มาเด้อมาส้มเด้อ ประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละ น่ะพลุงมุดเอาเด้อทั้งบุญ
โอ้ยเนาะ
อ่อนคลองกระสัง
จับยังยากเด้อครับเอ้ยนี่
จุกอย่างนี้เด้
ครับ แต่แมนบ่เปิดประตูออกเนี่ย เปิดประตูให้แน่
โอ้ยเห็นบ่แต่แข่งนี่วะ
เปิดประตูให้แน่เปิดประตูให้แน่
เอาเขาสั่งเลยดีกว่าครับ
ยกแหขึ้นสูงๆเอากระสังดีกว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นของเรา
โอ้ใส่นี่อีหลีล่ะต้นเนี่ยต้นนี้แหละที่มันบ่อนขึ้น เนาะ
ยังมีอยู่เสียวมันอยู่
มีตัวเดียวอีหลี
ยัง
พอเห็นที่มันขึ้นหัวปุ๊บแล้วอ่อนไปสู้หนีทั้งพี่อ่อนเอาสิมาเร็วแท้ เลยอ่อนเลยว่ามันคล้ายๆมันก็มีสอง แล้วถ้าเบิ่งครับตอนนี้เริ่มงมเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวมาเล่าดูเบิ่งว่าสิมีป้าอีหยังเขาแหวแน่
ดูเอาบ่ทัน
ก็ใส่เวลาสักครู่ครับก็แหสิจม อ่อนว่าปลาตองนี่นับโตได้เลย ปลาตองนี่เรานับโตได้เพราะว่าปลาตองเขาบ่ค่อยเห็นเลย
เดี๋ยวเมีย
มันก็เมื่อยบ่ เดี๋ยวมันก็จม
จะมาหูบ่วงหัวบ่ออกน้องมาก็ได้ รอกันด้วยเนาะ
คอยตัวนี้เล่นขึ้นบนขึ้นบนก็สิงมง่ายครับ
พอตื่นแล้วมันพ่อทำเหตุให้งมอยู่
เฮ้ยอ่อน
ไทยล่ะอีตายยังเหยียบอยู่บ่เถียวเว้ย
แน่ อ่อนเดี๋ยวไปไทยแล้ว
ยังเหยียบบ่ทันเนาะ
พอเวลาโลกนะครับแต่อ่อนนี่เดี๋ยวไปไทยเลยล็อกที่ตีนอยู่นี่ มันไปไทยไปอย่างอยู่กลางตีนคือกับเหมือนปลาคอละ
ก็ขอหน่อย
ล็อกไว้ด้วยกันละ
จะไปไว้แท้ ข้อที่เราเฮ็ดให้ได้ลำบากเลย
<laughs> ย้อนเห็นปลาคอนะครับเด้อเขาจะในตุ่ม
ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุกน้อย
อู้อ่อนแล้วตีนไปหลอกอย่างดิ
ตายหมด
<laughs> แต่ว่าทางแล้วตีนน พอเวลาเหมือนปลาคอ อ้วนตีนไปหลอกกันดีกันเนี่ยปลาดุกบ่ปากตีน ตอนลงสองคนครับเดี๋ยวเบิ่งครับว่าเพิ่นจะขึ้นก่อนนั่นขึ้นสองคน
โอ้ย กูสัตว์
หน้าปลาดุกอีกสัก
ปลาดุกหน่อยเนาะฮะเอ้ย
ปลาบูมันปลาคอ
ว่าแต่ประคอ จะสั่งจมแห้ง
นี่
ระวังเด้ออย่าปิดกระสั่งมันบ่ค่อยแม่น
เนี่ย
ดีต่ำมันดีต่ำ เอาขึ้นกายไป เอาบ่ท่านบ่เทียบนยังไว้
ไว้แห้ง
ปัดไทย
เอาเนาะขันอยากได้เบิ่งป้าต้องเบิ่งหน้าแฮเร็วนะเนี่ยอีไทยอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
อันถ้าบุญก็พอละ
นั่นน่ะไทยล่ะอีตายบ่ทันประเทศเองบ่ทันประเทศแท้
นี่ โอนได้ละ โอนได้ละ
ยังไวเลย
เธอเหยียบนี่นะต้นนั้นน่ะโอ้ยไปเถอะ
ฮะ ยัง
ปะไทยดิ
บ่
นั่นไทยล่ะปะทางไหนเดี๋ยวเขาปะไทยกันด้วย
เนี่ย อุ่นเอียนอุ่นโอ้ปลาเสียม
เดี๋ยวเขาปะไทยไม่ใหญ่ก่อน
อุ่นนี่ปลาเสียมใหญ่
บ่
แต่ตอนนี้ลงสองคนคือเก่าครับ ทั้งลุงทั้งบีว่าปลาไทยไงคนละเอาปลาไทยไงก่อนมัน <laughs> แสดงว่าตัวเนี่ยเฮ้ย นี่อีกตัวหนึ่งอ้าวในสอง
ปลาไทยใหญ่พี่น้องปลาไทยใหญ่
โอ้โหใหญ่แห้ง เนี่ย เดี๋ยว
ว่างหลุดดู
เอาเนี่ยปลาไทยไม่ใส่ ตัวถือปลาเสียมไว้ นี่โอ้ทั้งถึงนี่นี่ ไหนปลาไทยไปใส่ปลาไทยอยู่หมดด้วยกันเลยครับ พอได้ปลายังมา
ปลาตองหน่อย
ปลาตอง อันนี้ปลาเสียมครับ ไหน เห็นปลาไทยบ่อยู่ในกันเด้
ซักมัน แล้วดอกอย่าสิว่าจะไปเสีย
เนี่ย ล็อกเลย นี่ตีนโอ้นี่ นี่โปรตีน นี่โปรตีนเด้อ โอเคครับอันนี้เป็นปลาอีไทยครับโอ้ทั้งลุงได้ปลาตองมา
เดี๋ยวมันต้มหอมบ่
บออยู่พี่ นี่ครับ
โอ้ มาใกล้ๆหนุ่มบวนเด้ออย่าเสียหายไปใหญ่อย่าอยู่ใกล้หนุ่มบวนแล้วสร้างหนุ่มได้นี่บ่ต้นมุด
นั่นมุดคนเหยียบพอดีเลย
บ่ต้นมุดได้ บ่ทนมุดได้แนวนี้
โอ้ทางพอเวลากับลงเพื่อนครับ
บ่ทนมุดได้แนว
น่าเดี๋ยวเบิ่งทั้งเพิ่นมุดเนี่ยโอ้ลงสองครับ ขางแงครับหน้าแงครับมองนี้ พอเวลาลงก่อน ตอนนี้ไปไทยพระท่านเหย่านะครับนั่นต้องใส่เวลาสักครู่
เฮ้ยสิย่อง่ายๆ
ต้องใส่เวลาสักครู่ เอ้า ต้องบอกได้แต่ปลาตองหน่อยเนาะ
เนาะคุณต้องเนาะดิเนาะ
คือว่าบ่ได้พอปลาตอง
เอาปลาดุก
มีปลาดุก <laughs> ดูได้ปลาดุกนี่
จะให้เหรอนี่
ว่าเป็นตะมีพ่อเม็ด
ไปกินน้ำเลยปลาดุก
มันออกมาจากป่าเด้
โอเคครับเดี๋ยวสะสมไปอีก
ปลาไทยยังว่าอยู่
ตอนนี้
แล้วก็บ่ไปใกล้ดอก
สิ่งพวกนี้กำลังลอยมาหาเต้าละเดี๋ยวสิอัดเต้าละน่ะ วันนั้นหนาเฮียนี่กันคนก็ไปเบิ่งได้หลายเด็ดได้หลายเด้ อีไทยไปแล้ว
ไปที
อุ้ยพอปะต้องไงทั้งเต็มตีนอ่อนเลยนี่ นี่ข้างครัวนี่
มันอยู่เลิกเสียเว้ย
นี่นั่นแหละ
ปลาไทยก่อนปลาไทยอยู่เลิกแท้
เห็นไหม ปลาไทยครับ
ปลาไทยเล็กโพด
นี่ ผมนั้นลงเอาปลาตองไงนะครับเด้อเดี๋ยวถือเมื่อกี้โอ้นะเต็มพาตีนเลยแซงมาใหญ่เติบละ
โอ้ยเนาะ
สุดกัน
ทีแล้วบ่
คือในต้นบุตร
เจ้าข้าตีนอยู่แล้วภาษามันแห่งอยู่ใกล้กลางเหีย
บ่อยู่ใกล้อยู่ใกล้เงี้ย
อยู่ใกล้ตีน
เหยียบถึงโอ้ยเนาะ นี่ครับเป็นปลาตองใหญ่ครับ
บัวประคอทำผิดอุ้ยเนี่ยประคอ
หย่อนปลาคอตัวเดียวเดียว
เดี๋ยวงม
ที่ได้งมว่าซั่นได้ตุ่มแล้ว กสิตุ่มก็ยันบ่ได้เบิ่งปลาคอครับ นี่ อีไทย แล้วมันเหยียบมันอีหลีว่ะ อยู่ในนิ้วลุงเอาไปไทยมาครับเด้อ
หน้าขาวตัวขาว
นี่ข้างกูนี่แหละ เฮ้ยปลาตอง แม่นบ่ แต่คือแบน เหยียบทีแรกมันก้มเลย เอาครับ ไป
ขอเว้ย
โอ้นี่ครับ
อยากพอดี
คุ้มค่าตุ่มอีกแน่ครับนี่เป็นปลาคอนะครับเด้อ ว่าปลาตอง
โอ้ยมันอะไรก็เลยต้องน้ำมันเนาะ เขาแจ้ปะตอง เขาเจ้าปะตอง
ได้อุ่นๆลายๆเลยเจ้นี่เมื่อกี้
ว่า
รู้สึกว่าขึ้นนี่ลายอยู่นี่
ทำเหตุแล้วเนาะ
เขาแจ้ปะตองนี่เนาะมันเนาะ
ประคอเต็มถ้ำ
เขาแจ้ปะ
วายมันนี่ก้างเหี้ยเลยเอาไว้นี่บ่อันนี้ก้างอีดีเดียวนี่
ป้าหยัง ป้าไทยหรือป้าหยัง
โอ้อีไทย
กินเมียนบังล
ตัวใหญ่อยู่ดินี่เอาจากมันแล้วนี่
นี่ดูจัก
นี่จับมันแล้วนี่
ดันเดียวแต่แล้วประหยัดโอ้โหตัวใหญ่ตัวนี้
อยู่กลางเหี้ย ตัวใหญ่ยังวะ
แขนไหลมาเลย
โอ้บ่คนนี้โอ้ย โอ้มันไม่ใช่แล้วนี่ลูกปะ
สั่งมันก็ใส่เอิญนะ
นี่
ก็พอลูกตัวนั้นที่นี่
ลูกดิ
อยู่หรือบ่
นี่จับแล้วนี่เนี่ยก็ก้มปะจนไงวะ
มัม ไหน
จับมันแล้วนี่จับมันแล้วตึ้งๆอ่อนนี่
เบิ่งมือ
ตึ้งๆนี่ ปะจนบ่ เนาะ
บ่ขอหัวสั่น
บ่ <laughs> เอาครับมีอีกแล้วครับตัวหนึ่งครับตัวใหญ่นะครับด้วยน้องเนื้อตัวนี้
ไอ้ผีตัวผีตัวนี้เว้ย
นี่เอาถือให้
จับตัวอยู่กันนี่จับตัวอยู่กันจับตัวอย่าเหยียบให้ไรท่าน
ถือให้โอ้ตอนนี้ป้าขึ้นแล้วครับ โอ้สิเบิ้งป้ายังอ่อนบูเลยครับตอนนี้พอตัวนี้เอาเนี่ยนี่มันอื้อเพิ่นนี่
บาบูโอ้ยปะต้องเว้ย
บบูไงเด้ไปบู
นั่น
โอ้เห็นบ่ลุงโซ่ขึ้นบ้างน่ะ
อุ้ยปะบูใหญ่
เดี๋ยวโซ่ตั้งขางมันเนี่ยสีงามๆบอกอีกขางนึงบิด นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยปะต้อง
วายโอ้ยแต่ประจนเธอแหละ มันก็บูไง
อยู่ใกล้เถอะ
ป้าพี่ไอ้
โอ้ดีตัวนี้ละโอ้
<laughs> หมดว่าเนาะถึงตัวหนึ่งอีกแล้ว
ยอดป้าพี่ไอ้
ตอนนี้อ่อนกระถืออยู่นะครับเด้อ เดี๋ยวเตะให้
เดี๋ยว
ไม่มือแล้ว
บ่มีว่าน่าจะถืออ่ะ
บ่มีอันนั้นสิถือ อุ่นจับไปไทยไงอยู่ครับทั้งทางนี่
อยากกับปะคอเลยอยากกับปะคอเลยอยากกับปะคอออกเลย
ตอนนี้ถือทุกคนนะครับเด้ออ่อนก็ถือทั้งลุงทั้งปีก็ถือ ลุงต้องก็ถือปล่อยแล้วก็ได้
โอ้
อ่อนก็ได้
ยเนาะ นำบ่ทันเลย
ถ้ามึงบ่ได้สิได้
ป้ากับป้าพี่ไอ้หรอเว้ย
ปะบูอีกแล้ว
บูหน่อย
โอ้ยงามอยู่ อ๋อมันเสยนี่ครับนี่ไปไทยที่อ่อนถือไว้นี่
ฟังนี้ปะตอกบ่เว้ย
ป้าพี่ไอ้เลย
เอ้าฝั่งไหนก็ตรงกลางนี่มันเรียกมันอยู่ใด
ไป
ตรงกลางนี่
สั่งเลย
อันเลยสัตว์ถึงกลางเหียเลยครับตัวนี้นักไปครับก็จะไล่ออกไปถึง
ตัวใหญ่สำนากับตัวน้อยแค่นี้กูเดือด อีไทยนี่
แค่นี้แต่ย่างวงหน่อยหัดเอาหัดเอาเนาะ
พวกมูเจ้าเจ้าให้ประตุ่มบ่ตุ่ม
ยากได้ปลาคอใหญ่นั่นล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งสิมีอีก โอ้อ่อนยันเต็มแมนเด้อครับเด้ออันที่อนเห็นมันบ่อนเทะแรกปึ๊บแล้วอนมาสู้อีกตัวหนึง อนน่าจะเห็นปลาคอขึ้นเทะแรกแล้วอนมาเหยียบเอาปลาบูตัวนี้แหละ เดี๋ยวออกก่อนเอาเริ่มมาอัดเต้าแล้วครับ เริ่มอัดแล้ว
เชื่อมันยังบ่นี้
หนาแฮนปกติหนาแฮนได้สิหลาย คือบ่พากันเบิ่งหนาแฮนนี่
เบิ่งดูนักเรียน
หมอ
ไปมาเด้อ
ตัวใหญ่ๆก็จะเป็นได้ดาข้างเห
โอ้ <laughs> อีไทยขึ้นมาเลยครับตัวนี้เอามาจนได้
ใหญ่ๆดาได้ข้างเหหลายแล้วปลาดุกจะพ่อเรียแท้ปลาดุกนั่น
ดูมาตัวที่ 3แล้ว
แห่งแต่ย่านปลาดุกตอนนั้นได้เห็นแต่หาพ่อปลาดุก จะสิเก่งสำเร็จแล้วที
<laughs> ดูตัวที่3แล้วได้นี่
ตามเลยปลาดุกได้ไม่ต้องกาวเลย
<laughs> โอ้ สะสมไปครับเด้อวันนี้เอากระสังไงมากครับหลังจากที่กระสังมาเขาแตกไป
มันบ่แต่เรามือ
<laughs> แต่วันนี้มัวแตก งานจนได้ก็มัวแตก ได้2คนแล้ววันนี้ มายัง
ปลาสวย
โอ้ยเอาทั้งตา
ปลาสวยเป็นเกล็ดหลอนเลย อุ้ยปลาคอใหญ่ขึ้นมาหัวจูโดอยู่ไกลแท้นี่
<laughs> รอทั้ง
ปลาตองไม่หลายตัวเนาะ ปลาตองไม่หลายตัวอยู่เนาะ
เห็นแต่มันโตงาม มาเรื่อยๆแล้วเนี่ยโอ้ยหัวบัว
ตาเขา
โอ้ยโอ้ย โอ้ ปลาต้องหรือปลาดุกอุมกาวใส่มันมึนๆ
คุยไปยำ
บ่เจ็บ
ปลาตองไง ปลาตองใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่เลยตึงๆมาเมียนเลย ปลาไหลเลยครับเด้อเห็นเลยกับตึกนั่นสัมพอวิลันละ นี่ให้ลุงเอาละ
รุ่นนั้นยังไงปลาตองอันที่สัตว์ที่ปลาตองนี่
สำคัญแล้วเอานะ
บ่ตัวหน่อยกู
แม่นว่า
อู้อยู่ข้างเหตุตัวนี้
ปลาตองตัวงามครับว่าแต่สิบ่ได้เห็นปลาตองเอาไปเอามาปลาตองสิลายกว่าปลาไทย <laughs> แต่มันคือบ่บ่อนเห็น
บอกออกไปบ่อนบ่ได้คือว่ามัน
ตัวนี้ก็งามนะครับเด้อ ในลุงเนี่ยงามอุ้ยเอาอีกละ เมื่อกี้อุ่นซูนปลาครับเดี๋ยวไปใส่อีกละ
มาเลย
มาเล่ารุ่นเบิ้งตัวนี้ โอ้นะตัวนี้สำคัญกับเมื่อกี้เลย นี่มุดเทนี่ถึงแท้
ลุงบ่เห็นเด้อ
เนี่ยอุ่นซูนไปไทยอยู่หม่องนี้วะนุ ปืดหายไปเลย อุ่นรอดเบิ้งตัวนี้อยู่ น่ะ
งามดีเว้ยปะตอง
งามอยู่
งามดี
สะสม
พอเนี่ยพี่ไปหันเนี่ยมัน
ปลาตองน้อย
ต้องยุ่มนี่เว้ย
<laughs> ปลาตองซุ่มยุ่มอยู่แต่มุมนั้นมันมีอย่างอยู่หันนะฮะ
ต้องใส่ดันเนาะ มันบัวเตะ
<laughs> รู้สึกว่ามุมนี่จะขึ้นหลายกว่ามุม
เนี่ยนี่นั่น
บ้ามุมนี่อู้ ปืดไปเลย
ไฟ
โอ้
ให้ดีกับตุกแปด
บ่แบบอุ่นเหยียบปลาตองนี่ขาตีนตีเดียอยู่
เอาอีกละ
<laughs> เอาอีกแล้ว
โอ้
ปุลุงดึงแฮบ่นี่ ตึกตักตึกตักอยู่นี่
เดี๋ยวตัวนี้เอาปะ
น้ำโลด
ฮะ
ตองตัวนี้ครับ
น้ำโลด
อุดเตะอยู่
ยังดึงแฮอุ่นนี่ กำมา2ตัวเลย
ตาเป็นงี้ลำดึง
เฮ้ยเอาตีนตัวเบื้องขางก็บ่เห็นเลย
ว่า
นี่พอปลาตองเด้อนี่พอนี่ตีน
มีหอดดูดินดอกมีหอดดูดินอยู่ได้ดินปะตองตัวอยู่ดินเรื่อยๆ
โอ้ตองไง เอ้ย
ตายปะตองอยู่ไปที่
นี่พอนี่ นิ้วสิ
กุดกุดกุด
อุ้ยหางก็ขาด
หางการแล้วเนาะพิการ
โอ้ติดกัดหางนี่ปลาตอง ไอ้พอเวลาปลาตองเหรอ
ปะตอง
แล้วผู้ใดดึงแหทั้งอ่อนนี่ตึกตักตึกตักอยู่นี่
บ่ ป้าละปะตองอยู่กลางแห่ตัวนี่
โอ้ขันป้ามันตัวใหญ่เด้อ สัตว์ถึงตึกตักตึกตักเลยนี่เฮียนี่
โอ้สิหน่อยสิใหญ่หนูมันล่ะ
โอ้ยปะตองกลางเห เอาไปหันก่อน
ค่อยๆไล่ไปโลด
มันจะก้างเหหลายตัวเฮาสามตัวแล้วก้างเห เอาไปสั่งว่าเพื่อน
ปลาคอตัวนี้ซ้ำกระสังในตัวนี้ ว่าแต่หน่อยเนาะ ควงแบบโตมันซ้ำกระสังพอดีเลย ไหนมาเบิ่งตัวนี้ครับเป็นปลาตองนะครับเด้อ ผมว่าสีใหญ่ขึ้นหน่อยเพราะมันเหยียบถือ หางๆมัน เฮ้ย โอ้ สำนึงครับ ตอนนี้เพิ่นได้สองคนนะครับเด้อ ผู้หนึ่งปลาตองผู้หนึ่งปลาไทย
ไหแห่
เพิ่นว่า
ไหเพียงใด
สิถึงแล้วตัว หมุนอีกทีนึงถึงเลย
ดีขาไปอยู่ดีขาหาบันเหสุดก่อน
<laughs> นี่มันปลาไทยครับเพิ่นว่าปลาไทยปลาไทยเพิ่นว่า ถ้าเบิ่งว่าสิตัวใหญ่ส่ำใดเด้อครับเด้อ ทั้งสองคนเลย มาแล้ว อีไทย ใส่กลางๆครับ โอ้ว่าขึ้นละ ปลาตองก็ใส่กลางๆคือกัน อ๋อ
ต่อที่ถึง
เห็นปะเป็นปลาตองแหละ
เป้ไปเลย
ตอนนี้ก็พออีกสองคนครับน้องปอวิรัตกับทั้งลุง คนละตัวปุ่นตัวใหญ่อยู่นะ ปลาคือตัวใหญ่อยู่กลางเหี่ยวนะ
ผมว่านี่เนี่ยนะบนตู้เย็นบ่
โอ้ยอยู่ใกล้เดียว
เสียแต่บนสิเตืองฟังแล้วแต่พอดันเนี่ยออกเร็วอยู่
เคยจุก
ยังไง อีไทยแน่โอนเหยียบมันเป็นปลาตองบ่
บ่ได้ฮู้แล้ว
โอ้ยแบบไง
แน่โอนนะโอนเหยียบมันเป็นปลาตองเด้
ตัวนี้ละก็อยู่หม่องตัวเหยียบตัว
ฮะ บ่ แน่คือบ่มี มันเป็นแบน มาเบิ่งปลาตองไงบัดนี้เพิ่นเอาตองไง
เหยียบปลาตองอยู่แต่ว่าผู้ลงไปเอาเปลี่ยนเป็นปลาไทย
มัน <laughs> ไปเปลี่ยนมาได้
เปลี่ยนปลาไทย
งามวะ
ยังแต่หาอยากอยู่
เอ้ยตองไงครับ
ตัวงามก็ยังแต่หาอยากอยู่
ขนาดตัวใหญ่ซ้ำ
อุ้ยหลังพูน กระป๋องฟังนี่มันแบบว้าสปอมันโบอันนั้น
เออมันแค่
ครับตอนนี้เฮาลือแฮลือยังแล้วเดี๋ยวมาสรุปผลงานเฮาครับว่าได้หลายสำใดเอา1 2 3
ว่านแรก
เฮ้สำหรับบ้านแรกนะครับเด้อกระสังไงเฮาครับ
ขี่นะครับหมู่บ้านแรกนี่
นี่คือบ้านแรกเดี๋ยวอันนี้ครับเปิดกระสังเลยอยู่เปิดกระสังให้เบิ่งครับ
ปลาคอใหญ่เข้ามา
ปลาคอนี่คือความยาวก็คือสุดกระสังเลยเด้อจากหัว มาหาง
ปลาคอใหญ่เข้ามาแล้วตัวนึง
แต่ถือไปเลย
เมื่อวานเขาออกมาสาม
ถือไปเลย
ครับบ่เสีย
ใหญ่
นี่ครับมันอันนี้มันเห็นแต่ข้างบนเหรอเห็นแต่ปลาตองเหรอขวงมูอยู่
บลู
นี่ครับคือว่านแรกของเรา
ดูแล้วมันเดือดงามดิ
ถือว่า
เจ้าเห็นป้าพี่อ้ายบ่
งามเลยครับถ้าเป็นกระสังหน่อยเมื่อวานก็ อันเลื่อยครึ่งมาแล้วที
แต่มือนี้มันใจกระสั่ง
เจ้าเห็นป้าพี่อ้ายบ่
แต่มันนี่มันใจกระสังใหญ่ กระสังทีมงานนำเด้อครับเด้อบ่แตกแน่ๆครับ
กระสั่งนี่แตกว่าสั่น80
ช่างนี่บ่แตก
โลขึ้น
<laughs> กระสังแตกได้นี่โอ้ กระสังทีมงานนำเด้อก็สิแข็งนะครับเป็นกระสังใหญ่ ยกไปเบิ่งอีกทีนึงก็ได้ครับ ถ้าให้แนมเบิ่ง
ตอนที่แรก
ปลามันหลากหลายครับบ่มีปลาใดเด่นกว่าปลาใดเลยครับ เฮาว่าแต่สิบ่พอปลาต้องไปมาปลาต้องหลายกว่าปลาไทยครับ แปลกๆเลย
ครับต้องสีร้ายแห้ง
<laughs> เป็นไงครับพี่น้องครับผ่านมาครับเนาะสำหรับบ้านแรกของเรานะครับที่เขากำลังลงมาเป็นหมายมือสองนะครับเด้อเป็นหมายมือสองป้ายังกันยังมีหลายคือเก่ายังมีหลายขนาดนี้ครับแล้วก็ป้าหลากหลายนำ
เพราะว่ามันลงมาเรื่อยๆก็มันสิมาเจอ
นี่ป้าหลากหลายนำมีปลาขอใหญ่ติ๊บนำตัวหนึ่งครับ
มือสองอยู่แต่มือสองมันพร้อมใส่งาน
<laughs>
มือสองยังพร้อมใส่งาน
มือสองสภาพดีครับพี่น้องครับถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจทีมงานนะครับเด้อเดี๋ยวพบกันบ้านที่สองนะครับเดี๋ยวโอสิลงคลิปไปเบิ่งเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ